สบายดีเด้อพี่น้อง มาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มากะหมานแท้ๆ มื้อนี้นะ เริ่มต้นด้วยดี ดอกที่ 3 จ้า ดอกที่ 4 กำลังอยู่นี่ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ งามแท้ๆ ดอกที่ 4 พี้ มันออกอยู่พี้ ความงาม ดอกที่ 5 จูมมันอันนั้น ออกเป็นหมู่เด้อ เห็ดอันนี้ เห็ดหน้าแหล่เนาะ เห็ดหลังแหล่ก็ได้ ขอยืมก่อน ลองเคลียร์มันก่อน หากะออกอันนี้ หากะแตกดิน
หากะแตกดิน
พี้ๆ ทางหัวเข่าพี้นะจ๊ะ พี้ๆ แม่นเด้นี่ นี่ๆ ถอยออกก่อนลูก
แม่น
แม่นเด้นี่ ง่ายเลย ง่ายเลยพี่น้องเอ้ย เอาหลาย เก็บเลย นี่ยังอ่อนๆ อยู่นี่
แม่น
ยังอ่อนๆ อยู่ เอาโลด นี่ เก็บๆ พอได้แกงมื้อแลง ง่ายเอาโลด
พอได้แกงมื้อแลง นี่ๆ
มา บ่วงปาดมาแล้วนี่ลูก พี้ๆๆ เบิ่งนี่น่ะ มันออกก่อนนะ เบิ่งนี่พี่น้อง มันเคยมี เคยได้ในนี่นะ
ดอกน้อยๆ ซะ
พี้ เอา เก็บๆ เลยซะ ไวๆ ลูก ไวๆ เก็บ ฟ้าวทำเวลาเฮา แม่เฒ่าสิไปหาเลี้ยงงัว มื้อนี้ก็มากัน ยังบ่จบเด้อพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้ ป้า พี่นะจ้า เขาเจ้าบ่เห็น เบิ่งดูพี่น้อง พี้ พี้ เบิ่งเด้อ นะจ้า เก็บ เก็บนะจ้า ป้าด เก็บทางนี้ก่อนลูก
นี่พี้
มันสิเน่าก่อนเด้ ในน้ำแช่มัน
นี่ นี่ นี่
เก็บมาลูก เก็บมา เดี๋ยวนะ อ่อนๆ นึง เก็บเอานะแม่ เก็บเอานะแม่ มือไงเอาลูก นี่เนาะ
นี่ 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 บักใหญ่เนาะ
อุ้ย มันแตกนะจ้า มึงดูมีน้ำเห็ด เอากะต่ามา ฟ้าวเก็บพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าสิเห็น
ใส่ดีก็ได้ จับตัวนี้มันโมมาน
งัดขึ้นมานะนะ งัดขึ้นมาพี่น้อง พี่ปาด ได้แกงแรงแล้วพี่น้อง
นี่
แม่นได้ในขาวๆนี่
โอ๊ยหนักนิดหน่อยหนึ่งอะ พี่หัวแตกใจ
โอ้ยมันเน่า
หนาวบ่
ให้ขึ้น
นี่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 
ให้ขึ้น พอ
นี่
พี่นะท่านนี่ตัวขาวๆนี่เอาลูก
ตัวขาวนี่บะ
เก็บเอาลูก
หนาวจ่อย
แล้วมันเน่าก็บ่เอา
หนาวจ่อยหนาวจ่อยหนาวจ่อย
พอได้บักลายหนึ่ง
กินน้ำนี่มัน
นะทางนี้ป๊าดแต่แตกดินขึ้นมานะพี่น้อง
นี่นี่นี่ พี่
ซ้ำเห็นไว้อีเลย แตกดินขึ้นมาจุบุเลยเอาเลยนะตัวนี้ก่อนนะจ๊ะ
ตัวไหนตัวนี้
ป๊าดพี่นะจ๊ะบึ้ง พี่น้องว้าว เอาไหมเอาไหมเอาลูก
ไม่
อุ้ยดอกใหญ่ๆแกงสดน้ำพี่น้องเอ้ย มันเลยมื้อนี้นะ ประเดิมกันเจอเลย
แต่ข้างหน้ามันต้นได้ครึ่งกระตาพวก นี่นี่ หน่อยหน่อยแหละ จบเรื่องนี้มันนี่
ป้าจุ่มนี่บัดนี้
แล้วก็ตัวนี้
จุ่มนี่ก็มี เอาแม่นะจ๊ะ เอารถหยิบเอา หยิบเอาหยิบเอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจักดอกจุ่มนี่นะ
จับจอกว่ะ 1 2 3
โอ้ดอกใหญ่
4 5 6 7 7นะ
ไปเก็บใส่กระตาเฮา
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ทางไหน
นี่
ทางไหนอีก
นี่ตัวนี้แหละนี่นี่ ตัวนี้
แม่นเบิดบ่จักอันนี้นะขาวๆนี่นะจ้าเอาบ่วงมาดูมันนำสิขูดเบิ่งก่อน
นี่
ขูดเบิ่งก่อน ขาวๆนี่แม่นบ่จักเนาะ กำลังอยากเป็นบ่หรือจังได โอ้พี่แม่นดีเด้
แม่นบ่ พี่ยังไม่
ทางไหน
นี่ นี่
เอาไหมเอาไหม ไหนเอาเลย ดอกมันนะ ดอกใหญ่
บักไงนะ
แท้ๆ ยังอ่อนๆเบิดได้พี่น้องเอ้ยโอ้ขอโทษ เบิดละ ทางใดอีก
แบบนี้เนาะนี่นี่ นี่มันจะ
อุ้ยนี่แม่น ง่ายไปทั่ว เขาคิดไว้แล้วว่าต้องมี
หนาวใจ
แต่บ่ผิดหวัง ก็มีอีหลีเนาะจ้า หาเบิ่งลูก หาเบิ่ง
ถ้าบ่ได้ใส่หมวกบัดมันเฉย
เอาบ่อนเดียวพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบ มันสิดอกใหญ่ๆ สิถิ่มบ่วงเลยบัดนี้ มีบ่นะจ๊ะ มีบ่ เท่านี้น้ำแช่มัน คันมีมันก็เน่า อยู่นี่ก็มีเลยนี่ ออกเลยลูก หาก็เกิดนี่ เห็ดเผาะออกรอบสอง เห็นบ่ พี่ ป้า พี่น้องนะซะ พี่ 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 จุ่มนี่ เอากระต่ามานำลูก ไปถิ่มห้องกระต่าแล้วบัดนี้
ก็กินกระต่ามาแล้ว
ง่ายเลย เอาเสียมง่าย เอาบ่วงง่ายเลย
ที่บ่วง
นี่ ง่ายขึ้นเลยนี่ จุ่ม ง่ายเอา นี่พี่น้องเอ้ย จุ่มนี่สิได้จักดอก
อันนี้มันหาปัง โอ้ย แม่บ่จักนี่นะ
ดอกเถามัน
จักดอกจุ่มนี่
สามสี่ดอก
สี่ดอกจุ่มนี้นะ
ดอกมันเถายังก็มี
เถาไป
ดินแตกยัง โอ้ย บ่แม่น หาบ่ นี่ก็เฮือน ย่างลงมาบ่อนเก็บบ่อนเก่า พี่น้อง ออกนี่ก็ออกเด้อ
จุ่มกันบ่แม่น้ำ
อุ้ย พี่ มึงดูนะซ่า มึงนะ สิจุ่มนี่นะ ดอกใหญ่เด้อ
ดอกใหญ่ละ
เอาง่ายง่ายง่าย จุ่มนี่สิออกจักดอก
ออกจักดอกเด้อ จุ่มนี่ อยู่ในถ่าน
แม่น ออกอยู่ในถ่าน ไปหาหกดอกจุ่ม
จักดอกเด้อ
จักดอกละจ้าน่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้นับเหมือนกัน
เคลียร์เบิ่ง ให้เบิ่ง หาเบิ่ง นี่ก็แม่นพี่น้อง ดูนะ มันแตกดินขึ้นมานะ ไงตีนนะ เห็นซ่าเหยียบเด้อ เห็นบ่ ไงเบิ่ง น้องน้อยอยู่นำน้อง พี่น้องบ่ได้มา น้องน้อยนะ มือยังของพ่อดาวแหละ อู้ พี่ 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 เหยียบมานำพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่
หัน หาน้ำมานำแม่นะ แม่นจองนะ ไปนำพ่อดาว นี่นะ
หาเบิ่ง หาเบิ่ง หาซะ หาเบิ่ง ตาดีได้ แม่นบ่
นี่ นี่ นี่
เก็บลูกเก็บ เด้พี้ นี่นะ ตาบ่แม่นเนาะ แล้วเพิ่นแม่น เบิ่งแน่น่ะ พี้ นั่นซะ เฮาเหยียบผ่านไป โอ้ย เห็ดอันนี้มันต้องเบิ่งดีๆ พี่น้องเอ้ย ตาบ่ดีก็บ่เห็นอีหลีได้
ตาผู้เฒ่า
พี้ นั่นซะ เบิ่งดูนี่ เบิ่งดูนี่ ไงลูกไง ไงเบิ่งดู นั่นเห็นบ่ มันออกในหัวหญ้านี่นะ ไงขึ้นเลิกๆ อู้ นั่น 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 น่ะ เบิ่งดูน่ะ พี่น้อง เฮาก็ว่าแม่นไปแล้ว ใครในนาซาฮ้องมา มาเบิ่งอีก แม่นอีหลี เก็บเอา
มาเบิ่งนี่ ถ้าบ่เห็นนี่ พอดีบ่ได้หลาย
นี่ แกงเห็ดอันนี้ก็แซ่บคือกันได้เนี่ย
เห็ดอะไรมันแซ่บ หาเบิ่งต้นนี้อีกว่ะ
หาเบิ่ง ให้เบิ่ง ส่องเบิ่ง นี่นะ เบิ่งได้เป็นคู่อยู่นะจ้า เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง มันสะออนนี่แหละ
เป้าตกใจนะ
ให้เบิ่ง หาเบิ่ง ดุดหาแม่น้ำเนาะ พี่ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ หาเบิ่งบ่อนใหม่โลด แม่น้ำสิเก็บเอาบ่อน แล้วคอยหา พี่ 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 ป้า พี่น้อง เบิ่งดู
จุ่ม
เป็นจุ่มๆ กันอยู่ มันละม่วนเด้ กับอย่างหนึ่งมันอ่อนเด้ ถ้ามันแก่ก็บ่เป็นตาเก็บ
แก่นะ มันอ่อน
ดู มันออกมา
อุ้ย นี่ นี่
เก็บเอาโลด เก็บเอาโลด เห็นก็เก็บเอาโลด ไม่ผูกมาคราวเดียว
ก็ได้ก็สิได้หลายแหละ
หมานเด้ มือหมาน
พี่ไม่น่าแม่น
เอาเลย เอาเลย จิ้มเอาเลย มันนุ่นๆ จักหน่อย ส่ำใดส่ำหนึ่งน่ะแม่นโลดได้น่ะ เอาโลด เอาโลด พี่ พี่ มันออกมาพี้นะซ่า มึงดู ดอกใหญ่บ่ มันออกใกล้หมู่แล้วมันดอกใหญ่ นี่ พี่ พี่น้องเลย ออกลามๆ มา เออ เก็บเอานะซ่า เก็บเอา นี่
เออ สองดอก จักปอด ดอกใหญ่เนาะ
นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกน้อยมัน มันก็สิออกได้นี่
ดอกใหญ่นะ
อือหือ อ่อนๆ ซะเนาะ
อ่อน
หาเบิ่ง หาเบิ่ง อุจิบิอยู่พี่น้องเอ้ย สะออน ถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกก่อน มันเก็บบ่เบิดได้นี่ นี่บ่ นี่บ่ เบิ่งใส่ข่อยนี่เด้อ ป๊าด ห้าหกดอก มีแต่ดอกอ่อนๆ พี้ น้องนาชามาจอบเบิ่ง ชุดแรกนะมาเก็บกับน้องเนย น้องเนยเป็นคนเห็น เอ้า ป๊าด พู้นน่ะ ชาเบิ่งดูน่ะ ป๊าด เบิ่ง
ตะกี้เคยหว่าน หว่านในนี่แหละ
เออ เก็บเอาได้ไหมลูก เก็บเอา เก็บเอา ป๊าด เท่าใด
ดอกบักใหญ่หนึ่งเฮาเห็นนะแม่นะ
เออ เออ เก็บเอา เก็บเอา
ดอกน้อยๆก็มี
เออ ดอกจูมมันก็มี นั่น ฟ้าวเก็บไวๆลูก แฮงฟ้าวเร่งมือ
ดอกบัก
เร่งมือ เร่งมือ อย่าแม่ย่าอยากไปเลี้ยงงัว อุ้ย เบิ่งแน่แม่น้ำ เห็ดแตกนะ อ้าว คิดว่ามันบ่มี เออ เบิ่งแน่นี่พี่น้อง ดอกจูมมัน เคยเก็บเคยเอาเด้ เก็บเอาลูก
เห็ดหยังวะนี่นะ
เอาเบิดโลด เห็ดนี่เคยกิน
เฒ่าบ่เนี่ยแม่น้ำ มันเฒ่าแล้วนี่นะ
เฒ่าก็หว่านมันโลด กำหว่านโลด ขยำ ขยำหว่านมันโลด ให้มันเกิดอีก นี่ซุมนี้ก็เฒ่าบ่เอา กำหว่านมา ให้มันเชื้อมันเกิด เฒ่าบ่น่ะ เอาดอกจูมมัน ถ้ามันแข็งก็เอา แข็งอยู่
นี่
ไป บ่เอาก็อย่า กำหว่านโลด ให้มันออก ให้มันเชื้อมันเน่า ฝนตกมาหาหน้ามันก็ออก ใช้เห็ด เห็ดคก
ไงหนูไม่น่าออกเลย
เอามาเบิ่งดูดอกใหญ่ๆนะ เออ มันเฒ่าแฮงกินบ่ได้เด้นะ คันส่ำนี้นะพอกินนี่ซั่น ป๊าดเถอะ ผู้ทางหลังน่ะก็มีอีกนะซ่าผู้ บ่แม่น ผู้ทางน่ะ ป๊า พี่น้อง ดอกใหญ่นี่ เบิ่งทางพื้นมันดู ให้มันเบิ่งทางพื้นมัน ขยำ ขยำเอามันออกโลด บีบมันโลด
หนาวแล้ว
บ่เอาก็อย่า
มันเฒ่า
เบิ่ง ที่จริงมันแข็งๆเลย เฮาบ่เอามัน บ่เอามัน
เฮาสิมาหาหม่องเก่าก่อน เฮาเห็นสามดอก นอนใจ
เดี๋ยว ผู้ทางหลังผู้ ไปลูบที่ส่งตัวเองติ ก็เปื้อนเบิดเลย พี่ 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 เบิ่งแน่ผู้ ผู้ มันออกเป็นหมู่อยู่ เอาโลด ตอนดอกนั้นน่ะงาม เอา นี่เด้ ดอกนี่เด้ เอาบ่โลด ใส่กะต่า เอา
เคยหา เฮาก็มาหาต่อ เฮาแล่นดองๆ มาหา
ปีหน้าก็จื่อไว้ ขอเอาขี้ดินนะ ใส่ไว้ก่อนนะ
ป้าลุง พ้อแล้วเห็ดละโงกเหลือง
พ้อแล้วพี่น้อง
บาดเป็นหมู่
นี่ นี่
จ้ะ ป้าลุง
นี่ เหลืองสองดอก
สองดอกทั้งคู่เป็นหมู่
นี่เก็บเลย นี่เบิ่ง นี่จ้ะพี่น้อง
สองดอก
สองดอก
เป็นหมู่อีกพุ้น
สองดอก อุ้ย อุ้ย น้องเกือบเหยียบ
ถ้ามันเหยียบ
พี่ เหยียบแล้วพี่น้อง เหยียบมาแล้ว
เจ้าเหยียบเจ้า
นี่ อ๋อ มันเน่าด้วย
เน่า
อ่ะ เก็บเลยบัดนี้ ใครก็บ่มาเนาะนะจ้า หมานอยู่ หมานอยู่
อันนี้มันเน่าสองอันนี้วะ
เออ เอาโลด ตัวนี้มันเน่าก็บ่เอา ก็มันมาวานเน่ายังแข็งอยู่ ฝนตก
เอาตัวนี้นะ
เอา
ตัวนี้นะ ใหญ่ๆ ไว้
ได้ให้มันเกิด ละโงกเหลือง ป้าดโถ
เหลือง
บ่ผิดหวังเลย
เต็มกะต่ามาเมื่อวาน
โอ้ย สะออนเห็ดเฒ่าพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งดูนะซะ เบิ่งดู เฒ่าเบิดเลย เฒ่าหายังแข็งเห็ดอันนี้นะ ผู้
เอาอยู่ไหนน่ะเนี่ย
บ่ได้มีแค่เท่านี้ เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่ง ผู้ทางในผู้
ถ้าผู้ก็มีผู้ อายุเท่าไหร่เนี่ย
หึ
อายุ
เบิ่งดูดอกนี่บ่เอา ดอกนี้เด้ โอ้ย เฒ่าเบิดเลย เสียดายเด้
ยายไว้ว่าแล้วจะมาหา
อย่ามัน บ่ได้มาหา มาหาผมมาพ้อตอนเฒ่า ปะเมือปะ เมือสิถ่า มาแล้วพี่น้องเอ้ย